ปลูกมะฮุงอีกแล้วทุกคนตัวก่อนที่เราปลูกไปตอนนี้กำลังติดกำลังเริ่มงามแล้วพี่น้องตัวเก่าเราปลูกไปเจ็ดสิบกว่าต้นพี่น้องรอบใหม่เอามาปลูกเพิ่มอีกห้าสิบกว่าต้นครับ ตัวเก่าเราก็ปลูกไปประมาณสามอาทิตย์ได้แล้วพี่น้องปลูกบักฮุงหน้าหนาวนี่ดีเด้อพี่น้องเพราะว่าจะเฮ็ดให้ต้นบักฮุงบ่ค่อยเหงาปานใดปลูกปึ๊บติดปั๊บเลยพี่น้องตื่นเช้ามาเบิ่งก็คือน้องๆพากันงอหัวแล้ว ปลูกแล้วแล้วก็สิเอาเฟืองมายายเด้อพี่น้องเอาเฟืองมายายเพื่อจะให้เพิ่นกักเก็บน้ำและก็บ่เฮ็ดให้หน้าดินเพิ่นแห้งครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกคนเดียวเด้อพวกหลานๆก็คือไปโรงเรียนเบิดได้ปลูกคนเดียวได้คนคนเดียวมื้อนี้ถ้าไผที่เซียนปลูกมักฮุงเลื่อนผ่านมาเห็นก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเพราะว่าข้อยก็หากะเริ่มปลูกครั้งแรกครับที่ผ่านมาก็บ่เคยปลูกมักฮุงครับแต่ว่าปีนี้อยากลองเบิ่งเพราะว่าปีแล้วนี่มักฮุงราคาสูงแรงครับ ปีนี้ก็บ่รู้ว่าราคามันสิดีบ่แต่ก็ลองปลูกเบิ่งก่อนถ้าปีนี้มันได้ราคาดีเดี๋ยวปีหน้าจะปลูกหลายๆเพิ่มเติมครับนี่เป็นบรรยากาศตอนแลงๆเด้อพี่น้องเวลาก็ประมาณ สี่ห้า โมงแล้วแต่อยากบอกว่ามันแดดแฮงๆข้อยปลูกมักฮุงก็คือจะปลูกช่วงแลงๆครับพี่น้องเพราะว่าจะเฮ็ดให้ต้นมักฮุงเราบ่ค่อยเหงาหลายปานใดสำหรับไผปลูกมักฮุงแนะนำให้ปลูกช่วงแลงๆเด้อครับถ้าเราปลูกตอนเช้าตอนสวยมักฮุงจะถูกแดดและจะเฮ็ดให้มักฮุงเหงาเนาะพี่น้องเป็นต้นมักฮุงที่เราปลูกไปก่อนหน้านั้นเด้อทุกคนผ่านไปสามอาทิตย์มักฮุงก็คือเริ่มงามแล้วแต่ว่าตัวปลูกตำลังนี่ก็คือเสียใจแฮงครับเพราะว่าปลูกบ่ทันกันปลูกมักฮุงแล้วก็จะเก็บผักเมื่อครับเพราะว่าผักอยู่สวนตัวนี้ก็คืองามแฮงเลยเก็บผักกาดเมื่อทุกมื้อทุกมื้อแต่ก็บ่เบิดจักเทื่อครับเพราะว่าเก็บมื้อละน้อยแล้วก็ผักนี่หลายแฮงครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อมีหยังก็ติชมได้ครับเดี๋ยวสิเก็บเอาไปแก้ไขและก็ปรับปรุงเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง